อยู่พอแม่แหละ
วันนี้เรามาที่ศาลนะครับผมเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
เจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
วันนี้เรามาต่องวด
อืม
ขอโชคกับปู่ต่องวดเลยงวดที่แล้วปู่บอก0จำได้
งวดที่เท่าใดนี่
05อยู่ติ
เก้ากับศูนย์อันงวดมันออก
ตรงเลย
90เลขสองตัวเลขปิงปองปริศนา
แม่ครับ
อืม
แล้ววันนี้เราก็มาจุดธูปขอปู่อีก
ค่ะ
ขอธูปแล้ว เพราะว่า FC หลายท่านก็มีโชคมีลาภกันอยู่นะครับแต่ว่า
งวดวันที่ 1 มิถุนายน
ยังไม่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นคลิปว่าอาจจะเห็นอยู่แต่ก็ลืม
ค่ะ แม่น
นะครับผม แล้วก็มี FC นะครับผมที่ท่านถูกรางวัลอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัล
นี่แหละมันปวดแฮง
บ่หลายดอกคือบ้านเลขที่
ตัดข้างๆ
อิหยังผมก็บ่รู้กันหรือว่าสามตัวหน้าหรือว่าอะไร น่าจะประมาณนั้นนะครับ ขอโทษขอปู่ นะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กด
เป็นลิ้นอีกอยู่
บ่
แชร์นะครับ
ใส่พัดลม
มันลิ้นแล้ว
ผมเพราะว่า เราจุดธูปแล้วตอนนี้
ค่ะ
นะครับเราจุดธูปแล้ว แล้วในระหว่างที่เราทำพิธีเมื่อกี้ มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น คือถาด
ถาด
ใบนี้
ปลิว
ลอยมาได้จากไหน
ถาดใบนี้ปลิวปลิวแล้วก็เสียงดังอย่างแรง
แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะครับผม
ค่ะตัวเลขด้วย20
เขียนแล้วเอาออกมันเขียนแล้ว
20 นะครับ วันนี้ก็กะแค่จะมาเอาเลขธูปขอต่องวดกับปู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าปู่เพิ่นให้มา
ค่ะ
ก็ต้องเอาก็ได้ 20แล้ว
แก้มข้างนี้มัน
นะครับผมแล้ว
ปวดแห้ง
หมู
เลขธูป
นี่ข้างนี้มันปวดแห้ง
เอ้
เออ
สาม
มันไกล
บอกว่ามันปลูก
สามสาม
มันไกลออกมาคักคือหยังนี่วะ
เป็นหยัง
337นะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
เห็นบ่นี่ต่อมัน
นะครับ 1 มิถุนายน 2568 กับเจ้าพ่อปู่ขุนหาญสถานที่
นั่นล่ะ มันครบเนื้อแต่ว่าหลายเลยนี่ 337ออกแล้ว
นะครับผม
งวดวันที่1มิถุนายน
โชคลาภ
โอ้ยไปหาเบิ่งเพจอีหยังจั่งซั้น
สำหรับวันนี้ผม
โอ้ยจั่งเบิ่ง
เบิ่งซื่อๆนี่แหม
นะครับผมเป็นแนวทางกับ FC นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่เท่านั้น
เบิ่งบ่เป็นเนาะ มันก็ต้องเบิ่งเพจที่มันเคยออกไปหาเบิ่ง
นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณ
โอ้ยมันเฮ็ดของเปิดได้มันก็เฮ็ดของ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นครับ เพราะเป็นคลิปบรรยากาศการแต่งงานของผมและซอเวครับ เดือนนี้เป็นเดือนครบรอบการแต่งงานครบ 1ปีของเราทั้งสองคน
แต่งงาน เพิ่นแต่งงานกับซอเวเมียเพิ่นสิชื่อว่าซอเวเป็นผู้ชายด้วยเป็นเกย์แหม
ผมจึงอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศงานแต่งของเรา
เออ อืม
และเป็นวันที่เราและครอบครัวของเรามีความสุขมากที่สุดครับ
เออเจ็บอีกแล้ว
กบบ่ทัน
บ่กบแต่มันคันไก่เจ้ามันสับเนื้อข้อย
เช้านี้เป็นเช้าที่เราและญาติของเราต้องตื่นแต่เช้านะครับ และเป็นเช้าที่เราทุกคนตื่นเต้นมากๆ
ข้างๆข้อยแหม
ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวสำหรับพิธีเช้า ส่วนพี่เบียร์วันนี้เป็นวันที่ตื่นเช้ามากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าต้องตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวให้เรากัน และพี่เบียร์มาพร้อมกับถุงเท้าสีชมพูที่ใครเห็นใครก็ต้องทักนะครับ ตัดกับสีผิวมากๆ อารมณ์เหมือนกับอุลตร้าแมนสายหวานครับ
ออกหมดแล้วติเด้อ
อากาศมันหนาว ส่วนซอเบย์ตอนนี้กำลังแต่งหน้านะครับ
ซอเวหมายถึงเมียเนาะ
และคนที่แต่งหน้าให้เรานั้นก็คือเพื่อนของผมเอง
เมียเออ
เป็น makeup artist ชื่อดังเลยนะครับ จากภูเก็ต นั่นก็คือคุณหมอนครับ
นี่เมียเพิ่น กำลังแต่งเดี๋ยว
งาน เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะตอนนั้นพ่อแม่และญาติของเราและที่สำคัญ
แต่งงานใหญ่คือหยัง
แต่งกันมากๆครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ไหม
ส่วนจีนผู้ชายคนนี้ตั้งแต่ทำงานมาด้วยกัน วันนี้เป็นวันแรกที่จีนยอมใส่สูท
เออ
แล้วเป็นเกย์เนี่ยว่า
นะครับ และพอใส่แล้วหล่อมากเลยครับงานเช้าของเราจำเป็นต้องเปิดหน้าต่างนะครับ
เมียเพิ่นก็เป็นผู้ชายนี่พี่ว่าเมียเพิ่น
เพราะว่าต้อง
โซ
โอ
ใส่ชุดไทย้
วีเออ
ซอเวกับบนเครื่องบิน
ญี่ปุ่น
คือผู้หญิงเนาะ
คนจีนเออ
เสร็จไม่ต้องช่างเยอะหน่อยครับ
ที่
จีนนำกันหมด
อืม เป็นคู่กัน
จานนี่เราเป็นเมียนี่เป็นญี่ปุ่น
คนเป็นคู่กันเลยเนาะจังมาได้กัน
ส่วนแม่
เป็นจัง
ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
คนเป็นคู่ก็มี
เป็นครั้งแรกของแม่
นี่แม่เพิ่
แคล้ว
ที่ยอม
นพี่ว่า
กันไปได
แต่งหน้าจัดขนาด
นี่แม่เพิ่น
้
และปกติ
แม่เพิ่น
ถ้าคนทำบุญร่วมชาติขอยอมเป็นทาสมาดูแล
แล้วแม่ไม่ชอบแต่งหน้าเลยนะครับ แต่แม่บอกว่า วันนี้แม่ยอมเพราะว่าเป็นวันพิเศษของลูก อยากเห็นลูกมีความสุขมากที่สุด
นี่เห็นบ่อาจารย์นี่เลารอกันเลย
เพราะความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่
ผู้ใดถูกเราก็ไปแก่เงินคือจั่งบักดิวเราก็ได้เสริมบารมีขึ้นมา
ระหว่างที่รอแต่งหน้าพี่เพียหิวครับ หิวแต่เช้าเลย พี่เพียอาจลืมไปนะว่าตอนนี้ตี
เรากตัญญู
อันเราก็
4แล้ว ต้มมาม่าตอกไข่ใหญ่เลยครับ
เพจเราเราก็ขายนั่นนำพี่ว่าขายครีมบำรุงหน้าแหม
ตัดภาพมาที่ป๊าป๊านะครับ
อืม
ตอนนี้กำลังเริ่มใส่ชุดแล้วนะครับ
คนช่วยเหลือคนบ่เป็นอัน
จำได้เลยครับว่าตอนนั้นทั้งป๊าป๊าและซอเวต้องลดน้ำหนักกันหนักมากๆ
เทวดาก็คุ้มครอง
เป็นควบคุม
เพราะว่ากลัวจะใส่ชุดแล้วออกมาไม่สวยครับ
อืม
และตอนนี้แม่เดินออกมาแล้วนะครับ
อืม
สวยไหมครับ
แม่ก็สวยอยู่เด้
เป็นวันที่แม่รู้สึกว่าแม่ไม่ชิน แต่ในขณะเดียวกันแม่บอกว่าเป็นวันที่แม่
แม่ไผแม่ผู้ชายบ่
นี่แหละ
ครับ
นี่แม่เพิ่น
ส่วนคำแพงตอนนี้
แม่ของอาจารย์นี่ล่ะ
โอเคอ๋อ
อืม
หลานคือเป็นตาฮักแท้
ซึ่งใส่ชุดคู่ของคำแพงและชุดของ
นี่ล่ะลูกชาย
ก็จริงนะครับ
ไปเฮ็ด
โอ้
แต่แน่นอน
จ้างเขาเฮ็ดวิก
เจ้
ว่าต้องไม่สีเขียว เพราะว่าเป็นสีโปรดของคำแพงครับ
อืม
ตอนนี้ป๊าป๊าและซอเวแต่งตัวเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ
นี่เมียเพิ่น
อืม
แต่ต้องช่วย
ซอเว
อืม
ซอเวใส่เข็มขัดก่อน ถึงคิวที่พี่เพียต้องแต่งหน้าแล้วนะครับ รอดูกันนะครับว่าแต่งแล้วจะหล่อแค่ไหน
เป็นเจ้าบ่าว
จริงๆแล้ววันนั้นฝนตกทั้งคืนเลยนะครับเพราะว่าเราแต่งงานกันในช่วงหน้าฝน
อืม อืม
อืม
ลุ้นกันทั้งคืนเลยครับว่าขอให้ฝนหยุด และในที่สุดเช้านี้ฝนก็หยุดจริงๆด้วย
คนไทยหรือคนเกาหลี
ซอเวดีใจมากๆเลยครับ ตอนนี้คืองานจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนกำลังจะ
เกาหลี ญี่ปุ่นเกาหลี
แต่งงานกันหมดแล้วเพื่อนเจ้าบ่าว
อืม
อืม
ตอนนี้พ่อแม่ของเราญาติและเพื่อนของเราทยอยไปที่งานกันแล้วนะครับ และก็ถึงเวลาที่เรา
แต่งงานกันติบัด
เออ
ต้องไปเช่นเดียวกัน วันนั้นมีเรื่องที่น่าตกใจอยู่หนึ่งเรื่องนั่นก็คือ
คลิปเก่าหรือคลิปใหม่
อยู่ดีๆก่อนจะเข้างานคำแพงกำเดาไหลครับป๊าป๊าพ่อเวกับคุณย่าก็เลยต้องรีบเข้ามาดูแล
เออลูกชายเพิ่นน่ะสิว่ากำแพง
ดูคุณย่าสิครับ มองหลานไม่ห่างเลยห่วงหลานมาก
อืม
แต่งแต่งอัน
ลูกชายลูกใหญ่
ๆ ญาติของเราเซตนี้แต่งตัวมาเหมือนกันนะครับ เป็นญาติของซอเวที่ทุกคนตั้งใจแต่งตัวมาให้สวยงาม ในธีมของครอบครัวเดียวกันครับ
ว่ากัน
ทุกคนน่ารักมากๆเลยครับ และตอนนี้เพื่อนๆของป๊าป๊าก็มากันเกือบครบแล้วนะครับ จริงๆในงานของเราเชิญแขกมาไม่มากนะครับ จัดงานเหมือนจะใหญ่แต่เชิญแขกมาประมาณ100กว่าคนเท่านั้น เพราะเราจะเชิญเฉพาะคนที่เราสนิทจริงๆเท่านั้น
โอ้ร้อยกว่าคนแต่ว่ามันน้อย
บ่หลายดอก
ครับ แต่หลายคนเราก็สนิทเช่น
ร้อยกว่าคนเลย
บ่หลายร้อยกว่าคนน้องมวย 400
เดียวกันแต่บางคนก็ติดงานจึงมาไม่ได้
เพราะว่านี่เพิ่นก็เอาแต่
หากท่านใดที่ได้โอกาสมา
เบาๆเอา
ก็ ฝากด้วยนะครับ
พัน
แบบของเพิ่นสำคัญ
ทุกคนมาในชุดสวยหล่อกันทุกคนเลยครับ จริงๆ แล้วงานเช้าของเราต้องจัดที่ outdoor นะครับ หลบใต้ต้นไม้ใหญ่
เอาเลย
แต่ฟ้าฝนไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ เราก็เลยต้องจัดในเต็นท์ จริงๆ แล้วเต็นท์นี้สำหรับงานกลางคืนครับ
ตัดออกได้บ่พี่ออกค่ะ
ใกล้จะถึงฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ
ทำไม นี่ค่ะ
เข้าไปในพิธีกันครับ
ตกไปอีกอ่ะ เออ
พิธีในตอนเช้าจะเป็นพิธีสงฆ์ตักบาตรทำบุญครับ
เหลือแต่เนี่ย
และหลังจากเสร็จพิธี
มันไปเออ
เด็มันออกแล้วมันเหลือแต่เนี่ย
ก็จะเป็นช่วงที่แขกของเราได้ร่วมกันถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูป
เนี่ยเด่นมันเป็นเนี่ย
คุณตาคุณยายของซอเวน่า
ตัด
เล็บออกแล้วมันบ่มาหัน
รักมากๆนะครับเป็น
โอ้ยออก
พี่ออก
คู่ที่รักกันมากและ
แล้ว
อันนี้มันตัดแก้มดีบ่พี่ออก
สนิทกันจนทุกวันเลย คุณตาจะเอาใจคุณยายเก่ง
แก้มได้อีกบ่
โอ้ยจะมันมักจูบคักเนาะ
มากๆเลยครับ
เออ
เนี่ยมันซักเนี่ยซื่อๆเห็นว่าเนี่ย
และต่อไปนี้จะ
เย็ดๆอยู่เด่น
เออเนี่ย
เป็นการแห่ขันหมากครับ
เนี่ย
เป็นเนี่ย
เป็นเย็ดๆ
ทีเนี้ยทุกวันกว่าเพื่อนเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมสินสอดกัน เนื่องจากพ่อของผมไม่อยู่แล้ว
สินสอดจักล้าน
พี่ชายคนโตจึงต้องรับหน้าที่เป็นญาติผู้ใหญ่แทนนะครับ
ใช่ประกาศ
เอาอันคลิปเก่าคลิปใหม่นี่แม่
ส่วนผู้ชายสองคนที่ยืนข้างๆนี้สำคัญกับผมมากๆ เพราะเป็นคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่มาด้วยกัน รวมถึงทีมงานเด็กๆที่มาทุกคน
บ่ได้บอกแม่พี่ออกเปิดไปพอพอดี
เราได้ผ่านช่วงที่ยากลำบากมาด้วยกันครับ และทุกคนก็อยู่ในทั้งหมดด้วยครับ
ขบวนขันหมาก
ในขณะที่เรากำลังแห่ขันหมากอยู่นั้นทุกคนรู้ไหมครับ ทุกก้าวที่ผมเดินไปตอนที่แห่ขันหมากมันหมายถึงการใช้ชีวิตคู่ของเราทั้งสองคน ในฐานะคู่ชีวิต ในฐานะสามีใกล้เข้ามาทุกที มันจึงเป็นทุกก้าวที่เต็มไปด้วยความสุข อีกทั้งคนที่รายล้อมผมในวันนั้น คือคนที่รักและปรารถนาดีกับผมจริงๆ ประตูเงินประตูทองเป็นเรื่องเสน่ห์ของพี่สาวของซอเวครับ
ครอบครัวรวยเนาะ อีหยังก็บ่น่าเกลียด
ส่วนซอเวแอบมาฟังคำตอบอยู่แถวนี้ครับ
จัดงานพิธี แต่งงาน
จำได้หรือเปล่า
คนบุญเนี่ยนี่คนบุญ
พี่ว่า เนี่ยเพิ่น
เออคนเป็นคนบุญบุญเป็นโอ้เป็นบุญคนบุญ
อันนี้การ ขายเครื่องสำอางนำกันกับอาจารย์เด้เมียเพิ่น
อืม อืม
และตอนนี้ผ่านประตูเงินประตูทองได้แล้ว เข้าสู่การสู่ขอกันครับ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของซอเวก็หล่อสวยเป็นพิเศษนะครับ ช่วงเวลาที่กำลังสู่ขอพี่ปอพี่ชายของผมเป็นคนที่เป็นคนขี้อายมากนะครับ แต่พอต้องรับหน้าที่แทนคุณพ่อพี่ปอก็ทำได้เต็มที่เลยครับ
อันนี้คลิปเก่าแล้วพี่ว่าเพิ่นแต่งดูแล้วล่ะเขาเพิ่นเอามาลงอีก
อืม
พิธีการสู่ขอเจรจาสู่ขอเป็น
เป็นมีลูก
เพราะว่า
ไปด้วยความราบรื่นครับ
เพิ่นเอา
คุณพ่อคุณแม่ซอเวก็อนุญาตแล้ว
ลูกชายมา งานนี้นำ
ต่อไปนี้จะเป็นการไปรับตัวซอเวนะครับ จริงๆก็แปลกเหมือนกันนะครับ ผมกับซอเวใช้ชีวิตคู่มาด้วยกันหลายปี แต่พอต้องมาแต่งงานกันทำไมความสุขมันถึงพรั่งพรูมากขนาดนี้
นี่ก็เฮ็ดอัน
และนี่คือการจูบที่ไม่เหมือนทุกครั้ง
เครื่องสำอาง
เราไม่ได้จูบกันในฐานะแฟนกันอีกแล้ว
โอ้จูบปากพี่ว่าจะเบิ่ง
นะ
แต่เราจูบในฐ คู่ชีวิตครับ
ไปจูบปากกันหน่อยๆนึง
ในช่วงพิธีเช้าทั้งแม่ของผม พี่ชายของผม คุณพ่อคุณแม่ของซอเวทุกคนน้ำตาไหลด้วยความสุขครับ รวมถึงญาติและเพื่อนๆของเรา
บ้านเป็น พัดลม
อืม
และความสุขนั้นเรายังจำได้ดี
แต่งเขาเอิ้น
น้ำตาที่ไหลเป็นน้ำตาแห่งความสุขไม่ใช่แค่สุขที่เราได้แต่งงานกันนะครับ
คั น เอิ้นโรงแรมไหมพี่ว่า ห้องบ่เอิ้นโรงแรม
แต่เป็นความสุขที่เห็นคนที่เรารักและคน
เอิ้นนั่นไหม
พัดลมหา
ที่รักเรา
เฮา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 อิหยัง
ยินดีกับเราและมีความสุขไปกับเราครับ
เออ
ดับเบิลเฮาส์
อืมเออ
เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีและนี่คือการกราบครั้งแรกนะครับ
เขาเอิ้นเขาเฮาเฮา
เพราะปกติแล้วเราจะกอดและหอมกัน และการที่เรากอดด้วยกันนั้นคือการที่เราช่วยกันพูดที่อ่อนกันครับ
อืม มันก็ขายเปิดขาย พวกเครื่องสำอางบริษัทใหญ่เติบเลย สิเป็นเซรั่มไหมพี่อ้อสำหรับซุผู้ชายเจไหม เขาสิมาซื้อ พวกหน้าเนียนหน้านั่นหน้าเนียนหน้า
เอาสีใดล่ะ
สีเขียว
หลังจากเสร็จพิธีสู่ขอสวมแหวนเสร็จเรียบร้อย
ชมพู่นี่บ่ นี่บ่
เราก็ย้ายไปที่ outdoor ที่เราเตรียมไว้ครับ
เออ
จริงๆแล้วต้นไม้ใหญ่ outdoor ที่เราเตรียมไว้ต้องเป็นพิธีเช้าครับ แต่เนื่องจากฟ้าฝนไม่เป็นใจ เราก็เลยต้องใช้สถานที่แห่งนี้
เขาเอิ้นเขาดอ
ในการทำพิธีรดน้ำสัง
ฮะ
เขาดอ
ครับ
เอาดอ
คันบ้านเราก็สิเอิ้นโรงแรมแหม
อืม
ทางนั้นเอิ้นเขาดอ มันก็เป็นนั่นเป็น
การแต่งงานของเราในวันนี้ คือการแต่งงานที่เราจัดขึ้นเพื่อให้เกียรติพ่อแม่และครอบครัวของเราทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญเราจัดงานแต่งงานเพื่อให้เกียรติความรักของเราเอง และนี่คืองานแต่งพิธีเช้าของเราที่เราเต็มไปด้วยความสุขครับ ขอบคุณครอบครัวที่รักเราในแบบที่เราเป็น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมยินดีในรักของเราทั้งสองคน ขอบคุณทีมงานพี่ออนที่
เอาสีส้มนะ
มันคือออกคือจืด
สู้มาด้วยกัน
สีส้ม
แต่สี
และขอบคุณ FC ทุกท่านที่
สีส้มแดง
เนี่ย
ติดตามคอยสนับสนุน
ๆเออนั่นล่ะ
เนี่ย
และให้กำลังใจเราเสมอมา
นั่นล่ะส้มนั่นล่ะ
คลิปต่อไปจะเอางาน
มันเป็นหยังดอกผ้า
ตก
ที่พิธี
ไทย
ใส่เทิง
ตอนเย็นมาให้ชมนะครับ สวัสดีครับ
สีนี่มันจืดโพด
นะคะใครที่
อืม สี เงินทอง ตัวแกนโพดเออ
แดงโพดติ
ตัวแห้งตัวแห้ง
แทนที่สิเอาสีนี่ลงเอาสีนี่มาทับเทิงดีกว่า
เออ แม่นสีชมพูทับเทิงเอาสีนี่ลงก่อน
เออเอาขาขึ้นก่อนเออ บ่สิพับอีกก็ได้บ่
เขาเจ้ามาหาเฮ็ดบ่ เออ อันซ่อนดิ ยังมันขึ้นหลายกระดอกกระเดีย มันบ่ได้อยู่ในป่าอยู่นำงานหน้านี่แหม่มึงดู
หลายเนาะเฮ็ดพอออกเนาะมันได้ก็ได้
อืม ปีนี้มันฝนดี เกิด
ป๊าแต่งงานกับพ่อเวย์เท่าไหร่ครับลูก
ว่าไงก็
ห้าบาท
เออ อืม อืม
ได้
วันนี้อาจารย์ตั้งใจกลับบ้านไปหาแม่ที่ร้อยเอ็ดครับ และตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ของขวัญปีใหม่ให้กับแม่ และเป็นของขวัญปีใหม่ที่แม่อยากได้มาหลายปีแล้ว
เป็นนั่นแหละสนุกกันเลย
แต่อาจารย์ไม่เคยทำให้แม่ได้เลยครับ
เสียงผู้ใดเรียก
แต่มาหาที่สุด ว่าบ่สิ แต่ไข่ก็บ่หันอยู่
แดงแป้ง เพราะว่าหันมันเปลี่ยน
ฮะ เจอโคตรเอาขึ้นมา
เดินทางช่วงเย็นครับ และก็ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ มาถึงวัด